พี่ครับ
ไอ้หนุ่มดอยเต่า
MultiCamp2010
ครับผม
เรากำลังรณรงค์เรื่องการป้องกัน โรคจากเพศสัมพันธ์ครับผม
ครับผม
ครับผมใส่ถุงทุกครั้ง
ครับผม
เวลาเที่ยวครับผม
เฮ้ยไม่ตอนนั้นไปซื้อรีบไม่ใส่ต้องใส่ถุงหรอก
ไม่ต้องเลยนะ
เออเข้าเซเว่นปั๊บจ่ายตังค์ปั๊บเอาออกมาเลยไม่ได้ใส่ถุง
เรียบร้อยเลย
เออแต่น้องเขาถามตลอดนะใส่ถุงไหมคะ อืม
<laughs> อ่ะต่อครับผม
ครับผม
ช่วงเพื่อนฝากขาย
เพื่อนฝากขายไอ
ใช่ไหม เพื่อนฝากขาย
อีหยังมาเนาะ
เอาเรามีช่องเพื่อนฝากขาย
ครับผม
ถ้าเพื่อนฝากขายแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยพี่ขายแล้ว นาน ผมก็รับซื้อมาในราคาที่ผมสู้ได้เพื่อนโอเค
อืม อืม
เราก็ไปได้ Cold Steel มาเล่มหนึ่ง
วัวสติล
วัวสติลมีดในตำนาน
มีดในตำนาน
SRK Made in Japan
มีดใบตายไอ ครับผม
ซื้อ Cold Steel เนี่ย
ครับ
ส่วนใหญ่เขาก็จะมองหาว่าเฮ้ยมันทำประเทศไหนวะ
แน่
มันต้องญี่ปุ่น
มันต้องเท้าความก่อน Cold Steel มีหลายประเทศ
มีหลายประเทศ
ของแท้ทั้งนั้น
ของแท้ทั้งนั้น
ไล่มาสิ
มีไต้หวัน
อ่า
มีไต้หวันกับญี่ปุ่นนี่แหละ
เออ
นะครับสุดท้ายก็คือมาจบลงกันที่ญี่ปุ่นรุ่นที่เริ่มจะเปลี่ยนจะเป็นไต้หวันแล้ว
อ่า
เป็นรุ่น SRK มันซีรีส์เดียวกันพอดีของมือหนึ่งมันหมด
อืม
มันคือรุ่นเดียวกันกับไอ้พวกนี้แหละไอ้รีคอนทันโตะเนี่ย
อืม อืม
มันก็จะมีซองมาอย่างนี้
อืม
เป็นเหล็ก VG1
ไอ้นี่ที่เราแกะที่เราถ่ายตอนนี้คือตัวใหม่นะตัวมือหนึ่งนะ
อันนี้คือของใหม่ ประมาณ 7,600 90 7,700
อ่า
เขาก็จะดูที่นี่ Cold Steel Japan
เห็นไหมวะไม่ เห็นไม่เห็นไม่เห็น
Made in Japan เขาเล่นกัน
ไม่เห็น
ช่างมัน
เออช่างมันเอาเป็นเจไปแล้วกัน
รีคอนทันโต VG1 Sanmai
อ่า
ก็คือเป็นเหล็กญี่ปุ่นเหมือนซามูไรสั้น
อ่า
แล้วก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งก็คือเป็นรุ่น SRK เป็นออกแนวแบบ แคมปิ้ง
อ่า
ก็คือรุ่นที่เราได้รับซื้อเข้ามานี่แหละครับ
<coughs> ปลายอาจจะต่างไปหน่อย
ก็ต่างกันที่ปลายแต่เหล็กเดียวกันมีความหนา
อืม
นะครับพอได้ตัวนี้มาปั๊บ
อืม
มันทื่อเจ้าของก็เอาไปใช้บ้างแต่ก็ไม่ได้สึกหรออะไรมากมันคือเหล็ก
อืม อืม อืม
เราก็เอาไปเก็บคมซะ
เก็บคมเรียบร้อยคือจะบอกอย่างนี้ว่าของมือสองที่เข้ามาที่ร้านเราอ่ะ
นะครับเก็บคมเรียบร้อย ครับ ไปอาบน้ำก่อน
เราจะ อาบน้ำแต่งตัวให้ก่อน อาบน้ำแต่งตัวในที่นี้ความหมายก็คือเอาไปเก็บคมเก็บรายละเอียดขัดสีฉวีวรรณซะให้หน่อย
ให้มันใช้งานได้
อ่า
ทีนี้ไอ้พวกนี้ก็จะกลายเป็นมีดฟังก์ชัน
อืม
คือมีดที่คุณซื้อไปใช้งานมันคือมีด
อืม
เหล็กมันก็คือเหล็กมันทื่อก็รับได้
ถ้าถูก ครับผม
ทีนี้พอเพื่อนก็มาขายก็ขายไม่แพง
อืม
นะครับอาจจะมี รอยเก่าโดนออกซิเจนมั่งอลูมิเนียมโดนออกซิเดชันมันก็จะหมองๆหน่อย
อ่า อืม
นะครับตรงนี้ก็ใช้งานได้ปกติเลย
อืม
คือถ้าคุณซื้อไปใช้งานบางคนเฮ้ยซื้อมีดมือสองมาจากมงคลชีวิตไหม
อืม อืม อื
เอาถูกป่ะเฮ้ยซื้อมีดมันไปฆ่าใครตายมีดไม่ได้ฆ่าใครตายเหมือนคุณไปซื้อ
มึงอะมึงก็ไปฆ่ามีดไม่ได้ทำมึงอะ
มึงกระดำ
<laughs>
คือแบบอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยไม่เกี่ยวมันเหมือนเครื่องมืออ่ะเหมือนคุณไปซื้อไขควงอ่ะ
เออ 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 เออ
ไขควงเดินตามของผมซื้อเลื่อยมือสองเงี้ย
เออ
เลื่อยแม่งก็คือเลื่อยมันเหล็ก high carbon เนี่ยกับ
เออ
high speed
เออ
มันเลื่อยก็คือเลื่อยแต่มันเลื่อยมือสองอะไรอย่างเงี้ยแบบพวกครีมเกินกรรไกรทั่วไปที่เขาขายมันเหมือนของคลองถม
เออ เออ จัดทั่วไป
คุณอย่าไปคิดอะไรมาก
อืม
ที่คุณคิดคือเฮ้ยญี่ปุ่นเหล็กดีแล้วราคาแม่งถูกกว่านี่แบบครึ่ง
เออประเด็นอยู่นี่ดีกว่า
อะไรอย่างเงี้ย ทีนี้มันก็มีของหมุนเวียนเข้ามาในมือเราเริ่มเยอะ
อ่า
อันดับแรกโพสต์ในไหนครับเฮีย
เดี๋ยวอย่างนี้อ่ะส่งต่อชายแดนกันเลย อ่า ปั๊บกำลังจะบอกอย่างนี้ครับผม
ระวังบาดตีนเอ้ย
ขยายความกันนิดนึงก็คือว่าตัวเนี้ย ตามถ้าใครตามพวกเราใน YouTube
อ่า
ก็จะรู้ว่า ตอนนี้เรารับซื้อรับขายรับฝากซื้อฝากขายอะไรมีดมือสองอะไรทุกชนิด
อ่า
แต่เราให้สิทธิ์กับเพื่อนๆในไลน์กลุ่มก่อนในไลน์กลุ่มมัลติแคมป์คนเล่นมีดก่อน
อ่า ครับผม
เราได้มาปั๊บเราจะไปโพสต์ถามเพื่อนๆก่อนว่าใครจะเอาไปดูแลบ้าง
อ่า
ถ้าไม่มีใครเอาไปดูแลในระยะเวลา1วัน
ครับผม
เราก็จะมาโพสต์เป็น Public ซึ่งตัวเนี้ยก็ถึงเวลามาโพสต์เป็น
อ่า
Public
อ่า
นะครับ ก็ใครอยากได้สิทธิพิเศษที่รู้ก่อนใครก็เข้าขอแจ้งเรามาว่าขอเข้าไปอยู่ในไลน์กลุ่มแล้วกัน
อ่า
นะทีนี้ ตัวนี้ เหมือนที่บอกครับไอ้สรรพคุณของมีดครูแว่นคงบอกไปหมดแล้วแต่ผมคงมาย้ำเตือนในส่วนช่องทางแล้วกันว่า เพื่อนๆที่จะมาฝากขายมีดกับเรา
ครับ
ถ้าเราจบราคากันได้
อือฮึ
เราสามารถซื้อไว้ได้ไหวเราก็จะซื้อและแบกความเสี่ยงไว้เองจะขายออกไม่ออกไม่รู้แต่เราจะซื้อแล้วคุณก็ได้เงินสดกลับไปเลย
เราก็ซื้อไว้ ครับผม ครับ
ฮะแต่ถ้าราคาเราจบกันไม่ลง
ครับผม
คุณอยากได้มากกว่าที่ผมอยากซื้อ
อ่า
เรามีหนึ่งช่องทางครับ
คือ
ไปโพสต์ในไลน์กลุ่ม Multicamp Second Hand
โพสต์ฟรีไหมครับผม
โพสต์ฟรีครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นโพสต์ไปเลยคุณอยากโพสต์อยากลงรูปกี่รูปอยากเขียนบรรยายสรรพคุณยังไง
มีค่าใช้จ่ายอะไรไหม อ่า ตามลำบากคุณเลย
เชิญตามสบาย
ครับผม
นะครับขออย่างเดียวที่ขอไว้ตอนนี้นะครับเนื่องจากเริ่มมีเพื่อนๆเข้ามาโพสต์ค่อนข้างเยอะ
ครับ
อย่างแรกเปิดราคาให้ชัดเจน
อ่า
อย่างที่สองบอกเบอร์ติดต่อ
อ่า
ช่องทางติดต่อระหว่างคุณกับคนที่อยากซื้อให้ชัดเจน
อ่า
เรามัลติแคมป์เป็นแค่คนกลางไม่มีส่วนได้ส่วนเสียใดๆทั้งสิ้น
ครับผม
คุณไปดีลกันเอาเอง
อ่า
คุณจะติดต่อกันยังไงคุณดีลกันเอาเองได้เลย
อ่า
คุณจะขายได้ไม่ได้คุณจะขายได้มากได้น้อยเรื่องของคุณละกันเราขอเป็นแค่ช่องทางเป็นแค่ส่วนเป็นแค่คนกลางให้ละกัน
ไม่เกี่ยวกับเราเลย ครับผม
นะครับและที่สำคัญเร็วๆนี้เตรียมติดตามกันละกันเราจะ
คือ
เชนตัวกรุ๊ปขึ้นมาเป็นเพจ
ครับผม
เพื่อจะให้ PR ช่วยเพื่อนๆในการประชาสัมพันธ์ได้มากขึ้น
อ่า
เดี๋ยวเราติดตามกันแล้วกันเร็วๆนี้แหละเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนขึ้นมาเป็นเพจ
โอเค
นะตัวนี้ก็ฝากกันไว้ SRK นะครับใบตาย สภาพกริบมาก มีเก็บคมไว้แล้วเรียบร้อย
อ่า
ด้ามเป็นยาง ราคาสภาพพรรณนาโวหารอะไรต่างๆก็ตามดูกันเองแล้วกัน
เดี๋ยวไปตามดูแล้วกัน
นะฝากกันไว้ครับ MultiCamp2010 MultiCamp Second Hand สวัสดีครับ